หลังจากเงียบหายไปนานนะครับของท่านคิมในอาณาจักรคิมแลนด์นะครับ เมื่อพี่ปูแกก็เบ่งกล้ามดากอยู่ในฝั่งรัสเซียกับยูเครนอะไรพวกนี้นะครับพี่สีก็เบ่งคอมเมนต์นะครับ จนทำให้บารมีของเฮียคิมที่อยู่ในแถบนี้นะครับ แบบลดหายหวบกันไปเลยทีเดียว แต่ในวันนี้ครับถึงแม้เฮียคิมแกจะหายไปเป็นเวลานาน วันนี้ครับเฮียคิมก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับป่าวประกาศให้โลกได้ยินได้ฟังนะครับ ถึงการกระทำของสหรัฐอเมริกา และเกาหลีใต้นะครับ ที่เฮียคิมแกบอกว่าเจ้ามาทำอย่างนี้แถวบ้านข้าจะบึ้มใส่เอาเสียเลยนะ ซึ่งเฮียคิมแกออกมาประกาศแบบหน้าตาค่อนข้างจะเคร่งเครียดหน่อยนะครับ ในการปราศัยของแกครั้งนั้น แล้วเฮียคิมก็จะเครียดเรื่องอะไรนะครับ แล้วเขามาทำอะไรกันนะครับ ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้เนี่ยไปถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEELiFE LEEเล่านะครับ ช่องเรื่องมีช่องที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารทางการทหาร around the world ให้เพื่อนๆได้ฟังและวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนั่นแหละครับ ซึ่งการรายงานนี้นะครับเป็นการรายงานของ chinaorg.cn นะครับ ซึ่งมีการรายงานไว้ว่านะครับเกาหลีเหนือนั้นประณามการซ้อมรบของสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ทำให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในคาบสมุทรเกาหลี ซึ่งเอาจริงๆนะครับก่อนหน้านี้เราก็น่าจะได้ยินข่าวแล้วว่าฮาวาซองของพี่คิมแกก็ยิงตูมตามตูมตามกันบ่อยๆ จนทำให้เกาหลีใต้นะครับก็ไม่สบายใจอยู่แล้วก่อนหน้านี้ แต่ทำไมล่ะทำไมกันทำไมเวลาอเมริกานะครับเขาเหมือนมาดูแลลูกน้อยเขานะครับ น้องรักน้องโออีกหนึ่งประเทศนะครับ กับไต้หวันในโซนนี้นะครับพี่คิมก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่พอใจเขาต้องมีการฝึกซ้อมอะไรนะครับ ที่ทำให้เกาหลีเหนือนั้น เดือดดาลใจและการฝึกซ้อมนั้นนะครับ เหมือนเป็นการเตรียมตัวเพื่อจะรับมือภัยสงครามอย่างชัดเจนเลยไปเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันนะครับ ว่าเขาซ้อมอะไรกันนะครับ ซึ่งสาธารณรัฐเกาหลีเหนือนะครับ มีการประณามการซ้อมรบระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับ และก็เกาหลีใต้นะครับ โดยระบุว่าการซ้อมรบดังกล่าวนั้นนะครับทำให้เกิดความตึงเครียดทางการทหารบนคาบสมุทรเกาหลีเพิ่มถึงขีดสุดนะครับ คือเฮียคิมก็บอกว่าปี๊ดแตกแล้วนะปี๊ดแตกแล้วนะอย่านะอย่าดิจะบึ้มแล้วนะรอพี่สีแกเปิดก่อนแต่พี่สีแกก็ยังเบ่งๆอยู่นะยังไม่ทำอะไรสักทีนะครับ และพี่คิมนะครับก็ยังให้คำมั่นว่าประเทศจะเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ เพื่อรับประกันความมั่นคงของชาติ และสันติภาพในภูมิภาคเท่านั้นนะครับ ที่อัวยิงขีปนาวุธฮาวาซองของเขาเนี่ยเขาไม่ได้จะไปโจมตี นี่เขาป้องกันประเทศของเขาเท่านั้นอเมริกาหรือมาทำอย่างนี้นะแบบเฮียคิมแกไม่สบายใจนะครับในการนี้แหละครับเขาก็เลยได้ออกมาแถลงนะครับต่อสื่อมวลชนนะครับและบอกว่าหัวหน้าสำนักงานข้อมูลสาธารณะของกระทรวงกลาโหมแห่งชาติเกาหลีเหนือนะครับออกมาประกาศและก็โจมตีการซ้อมรบนะครับของอเมริกากับเกาหลีใต้ซึ่งไอการซ้อมรบนั้นนะครับมีชื่อว่า Ulchi Freedom Shield นะครับซึ่งเป็นการซ้อมรบระหว่างกองทัพเกาหลีใต้และก็กองทัพสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งมันเป็นการซ้อมรบที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่สหรัฐกับเกาหลีใต้เคยซ้อมรบกันมาก่อนเลยนะครับเพราะว่ามีเครื่องบินรบนะครับที่มาร่วมกันเนี่ยมากกว่า200ลำกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเพื่อนๆคิดดูนะครับว่าสหรัฐอเมริกาขนเครื่องบินรบนะครับมาเป็นร้อยๆลำเลยนะมาอยู่กับเกาหลีใต้แล้วก็มาอยู่กับไต้หวันเนี่ยคือพร้อมมากๆนะครับสำหรับกองทัพสหรัฐนะครับและก็มีการตั้งหน่วยนะครับที่ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อรับมือนะครับการโจมตีทางเคมีชีวะ กัมมันตภาพรังสีนะครับซึ่งเมื่อฟัง3ชื่อนี้มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะต้องนึกถึงอะไรบางอย่างอะไรที่ว่านี่ก็ต้องเป็น nuclear ถูกไหมล่ะนะครับซึ่ง nuclear นั้นนะครับเป็นอะไรที่เกาหลีใต้ไม่มีแต่ว่าเกาหลีเหนือมีไงนะครับซึ่งเขาก็ต้องมีการรับมือนะครับเกี่ยวกับการโจมตีทางเคมีนะครับกัมมันตภาพรังสีรวมไปถึง nuclear นั่นแหละครับซึ่งอันนี้แหละครับที่แอดบอกว่านะครับเขามีการซ้อมเพื่อจะเตรียมการรับมือนะครับถึงสงครามที่มันอาจจะเกิดขึ้นระหว่างเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนืออย่างแน่นอนนะครับเมื่อถ้าท่านคิมหรือพี่คิมเขาเนี่ยบ้าบอขึ้นมาเมื่อไหร่แบบไม่ไหวแล้วว่าจะกดปุ่มชัตดาวน์มันกดปิ้วนะครับยิงขึ้นมาทำให้มันต้องเกิดกัมมันตภาพรังสีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งทางกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้มีการมาจัดตั้งหน่วยนะครับเพื่อจะรับมือกับการโจมตีอะไรพวกนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับในพื้นที่บริเวณของประเทศเกาหลีใต้นะครับเมื่อเฮียคิมแกรู้ข่าวนี้นะครับแกก็เลยไม่ค่อยจะพอใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดอาวุธ nuclear ของเฮียคิมใช้กับเกาหลีใต้ไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ยเฮียคิมก็ นะครับก็ประมาณนั้นแหละเพื่อนๆก็ลองนึกเอาละกันว่าเฮียคิมแกก็จะเป็นยังไงล่ะครับถ้าเกิดอาวุธ nuclear อะไรที่แกแบบเบ่งมาตลอดเวลาเนี่ยมันไม่สามารถใช้การได้นะครับซึ่งการแถลงดังกล่าวนะครับยังรวมไปถึงการประณามการซ้อมลงจอดนะครับของซซังยังนะครับที่มีความประมาทและอันตรายอย่างยิ่งนะครับของเกาหลีใต้และมีการตั้งสมมติฐานนะครับว่าจะมีการรุกรานดินแดนเกาหลีเหนืออย่างเปิดเผยนะครับซึ่งไอการซ้อมรบนี้นะครับมันทำให้เกาหลีเหนือนั้นเกิดความไม่สบายใจแล้วว่าพวกลืออย่ามาบุกบ้านอัวนะถ้ามาบุกบ้านมันไม่ดีนะแต่ตอนที่เกาหลีเหนือซ้อมรบล่ะครับเกาหลีใต้เขาก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนกันแหละครับท่านคิมและก็ ท่านรัฐมนตรีกลาโหมของเกาหลีเหนือนะครับซึ่งก็ยังบอกต่อไปอีกนะครับว่าการสะสมและการกระทำคุกคามดังกล่าวบนคาบสมุทรเกาหลีนี้จะยิ่งจุดชนวนความตึงเครียดนะครับและผลักดันให้สภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงในภูมิภาคเข้าสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับและไม่สามารถจะอาจย้อนกลับมาได้อีกต่อไปนั่นก็คือการแถลงนะครับที่ประณามการซ้อมรบของเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือและขู่เป็นในๆนะครับว่าถ้ามาทำกันแบบนี้เดี๋ยวจะสู้แล้วนะจะสู้แล้วนะตอนนี้จะไม่ยอมแล้วนะครับและนอกจากนั้นนะครับเกาหลีใต้นะครับก็บอกว่าพวกเขานั้นนะครับจะเร่งสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศนะครับเพื่อรับประกันความปลอดภัยของรัฐนะครับและสันติภาพในภูมิภาคนะครับด้วยพละกำลังและการกระทำรวมไปถึงการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรวมไปถึง nuclear นะครับของประเทศเกาหลีเหนือด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆฟังมาถึงจุดนี้ละเป็นไงนะครับสำหรับท่านคิมแกก็ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการซ้อมรบนะครับซ้อมการใช้อาวุธจริงแบบยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะครับซึ่งประเทศเกาหลีเนี่ยนั่งมองกันอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าบินตรวจการแล้วก็เห็นกันอยู่แล้วแหละอะไรที่มันพุ่งพุ่งปี๊ดปี๊ดผ่านหลังคาบ้านเราไปเนี่ยนั่นก็คืออาวุธของเกาหลีเหนือนะครับแต่ถ้าว่าพอสหรัฐอเมริกานะครับเข้ามาช่วยนะครับประเทศเกาหลีใต้เนี่ยแล้วก็ประเทศไต้หวันเนี่ยเพราะว่าพี่สีแกนะครับกดดันแล้วก็คอมเมนต์มากเหลือเกินเอาจริงๆนะครับท่านคิมเนี่ยแกก็บู๊ของแกนะครับก็ซ้อมแล้วก็ขู่ไปเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาแล้วแหละครับสหรัฐแกก็เห็นแล้วแบบก็เมินเฉยนะครับไม่ได้สนใจอะไรมากมายแต่ถ้าว่าศัตรูตัวจริงนะครับในแถบๆนี้นะครับนั่นก็คือเฮียสีแกนั่นเองนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยยอมไม่ได้นะครับเพราะว่าเฮียสีนี่คือแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็มีกองทัพอะไรต่างๆมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับที่แบบอาจจะเทียบชั้นอเมริกาแล้วก็เป็นได้นะครับในปัจจุบันนี้ทางกองทัพอเมริกานะครับก็เลยไม่สบายใจเลยต้องมีการส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกองเรือเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ รวมไปถึงนะครับเครื่องบินทิ้งระเบิดและมีการนำนะครับอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับที่ไว้ป้องกันระบบ nuclear นั่นเองนะครับเอามาเสริมสร้างให้กับไต้หวันนะครับนอกจากนี้นะครับเกาหลีใต้ก็ได้ผลพลอยได้ในส่วนนี้ไปด้วยนะครับก็คือมาซ้อมรบกับเกาหลีใต้นะครับเพื่อที่จะให้คิมแลนด์นะครับได้มองเห็นว่าเกาหลีใต้นะครับไม่ได้เป็นแค่เกาหลีทั่วไปนะเขาเป็นเกาหลี USA อะไรประมาณนี้นะครับคือถ้าเปลี่ยนธงชาติได้นี่ก็น่าจะเป็นติดตราดาวติดอินทรีของอเมริกาไปแล้วนะครับสำหรับเกาหลีใต้ในปัจจุบันนี้ซึ่งท่านคิมก็ต้องทำใจและระวังกันหน่อยละกันนะครับซึ่งแอดก็จะรอดูแล้วกันนะครับว่าเฮียสีกับเฮียคิมเนี่ยใครจะใจกล้าใจเด็ดนะครับเปิดศึกก่อนกันซึ่งถ้าแอดมองนะครับเฮียคิมแกก็ขู่ไปอย่างนั้นแหละแต่ก็น่าจะยังไม่ทำอะไรนะครับน่าจะเป็นเฮียสีที่เปิดมากกว่านะครับหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นสหรัฐหรือไต้หวันหรือเกาหลีใต้ที่จะเปิดก่อนนะครับ ซึ่งแอดก็มองได้สองแง่สองมุมอย่างนี้แหละครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับความตึงเครียดในส่วนนี้บ้าง และเฮียคิมที่ได้หายหน้าหายตาไปนานกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ครบองค์ประชุมในการเปิด war ตบกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ของประเทศสมาชิกแถบเอเชียตะวันออกหรือแถบแปซิฟิกของเราเนี่ย ซึ่งแถบบ้านเราเนี่ยก็อย่างรู้กันนะครับว่าไทยเราเนี่ยก็ยังอยู่จุดกึ่งกลางนะครับ หลังบ้านเราข้างบนเหนือไปนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยๆ นั่นก็จะเป็นพี่น้องของพี่สีเขาหมดและลงไปทางใต้ๆนะครับ ก็ยังมีพี่น้องของอเมริกา ซึ่งไทยเนี่ยก็อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งเหมาะเจาะมากเลยให้เขามารุมถล่มโจมตีอะไรกันบริเวณนี้หรือเปล่านะครับ ก็อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ อย่าลืมนะครับ แสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆมาผ่านใต้คอมเมนต์นะครับแอดเราอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนอยู่เด้อนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆนั้นจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาเสนอ ให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่มีเพื่อนๆนะครับชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการทหารนะครับ แม้แต่อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆนะครับของทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นกองทัพใดๆนะครับที่เกิดขึ้น around the world นี้รวมไปถึงนะครับของกองทัพไทยด้วยเช่นกัน ก็อย่าลืมแชร์เพื่อนของคุณนั้นนะได้เข้ามารู้จักช่อง LEELiFE LEEเล่าอยู่กับแอดมินที่น่ารักคนนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เหมือนช่องไหนอย่างแน่นอนคือเล่าข่าวทหารอะไรมึงตลกได้ขนาดนี้นะแอดนะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ คือข่าวทหารมันก็ค่อนข้างจะตึงเครียดนะครับ แต่แอดอยากจะเล่าแบบให้ทุกคนนั้นได้มีความสุขในการฟังข่าวกันมากกว่าครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ถ้าแอดยังมีชีวิตดีอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
Straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to.